และนี่คือเมนูแนะนำครับทุกคน signature อันนี้ชื่อเมนูอะไรอะครับ
ไอ้นี่คือไฮไลท์ใช่ครับเป็น signature เลยไอ้แซลมอนกระทะร้อนครับ แต่ว่าเอาซอสเขาอะแล้วก็
ให้แบบยีๆหน่อยฮะ
ใช่ มันจะแบบเพิ่มรสชาติ
มันจะฟินมากร้อนดีมาก
อร่อยอร่อยคานิมิโซะมันปูตัวนี้ก็ขายดี
เป็นมันปู
แก้มกับสาเกเข้ากันดี ได้เหรอ นิดนึงนิดนึง ร้านกินดื่ม
เอาอีกแล้วเนี่ยไม่อยากทำแล้วนะ Goodboy Joyeat เนี่ย
ป้า
สาเกที่นี้มันแก่มากเลยนะกูไม่รู้ว่าสาเกหรือกูแก่กว่ากันเนี่ยเฮ้ยเดือดแล้วซุกี้ยากิอ่ะเต
เติมน้ำต่อ เกี่ยวอะไรพี่
เติมน้ำหน่อย ไฮบอลมีด้วยเหรอ
มี
เฮ้ยตายแล้ว
อ้าวอ้า
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอเต้ไม่เอา
ว
คือแบบแต่งตัวมา match กับมาสคอตของร้านคิซากายะมาก ๆ เลย สวัสดีครับทุกคนครับกับ Goodboy Joyeat วันนี้นะฮะ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้เราจะทำคลิปเกี่ยวกับอาหารเยอะนิดนึง เพราะว่าได้รับความนิยมพอสมควร แล้วก็มีหลาย ๆ คนก็ตามไปกินร้านอาหารที่เรามีโอกาสได้ไปรีวิวนะฮะ เราก็พยายามจะทำให้อาหารมันมีความหลากหลายนะครับ แล้วก็วันนี้ผมอยู่ที่ The Street รัชดา อยู่ชั้น B ฮะ มาที่ร้านร้านหนึ่งชื่อว่าคิซากายะจริง ๆ แล้วคำนี้มันน่าจะเป็นการเล่นคำมานะ เพราะว่าอาหารญี่ปุ่นสไตล์อิซากายะอิซากายะเป็นอาหารแบบเป็นของกินเล่นกินดื่ม แล้วมีโอกาสได้มากินอิ่มได้ด้วย แล้วก็มีเครื่องดื่มจิบๆไประหว่างที่เรากินอาหารอะไรเงี้ยจากการดื่มด่ำกับอาหารมื้อนั้นนะฮะนี่เลยครับคิซากายะแล้ววันนี้เราจะมีโอกาสได้คุยกับเจ้าของร้านเขาซึ่งเขาเป็นนักร้องช่วงหนึ่งคือแบบเพลงเขาดังมากคือเพลงเขาดังกว่าผมเยอะมากพูดง่ายๆน้องเตชินสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่บอยสวัสดีครับ
ความเงียบเหงามันโทรเข้ามาเวลาที่คิดถึงเธอ
เตชินอยู่แกรมมี่อยู่มากี่ปี
ผมอยู่มาประมาณ 6-7 ปีครับ
6-7 ปีออกซิงเกิลไปกี่ซิงเกิล
โอ้ย 20 กว่าเลยครับ
แล้วตอนนี้คือออกไม่ได้เป็นนักร้องแล้ว
ยังเป็นอยู่พี่ก็แบบใครเชิญไปร้องอย่างเงี้ยครับเช่นแบบเพลงประกอบละครอย่างเงี้ยผมก็ไป
แต่ไม่ได้แบบลงมาแบบทำเป็นอัลบั้มซิงเกิลรวมกันออกมาเป็นอัลบั้มไม่ทำละ
ไม่แล้วพี่เพราะว่าแบบมาทำธุรกิจตัวเองใช่ครับแล้วก็มีเล่นละครบ้าง
แล้วพี่อยากรู้ว่าอยู่ดีๆแบบผันตัวเองมาทำธุรกิจเว้ยเป็นธุรกิจร้านอาหารคิซากายะนี่มาจากไหน
คิซากายะนี่มาจากชื่อลูกชายก่อนแต่ว่าถ้าพูดถึงธุรกิจเนี่ยผมเริ่มจากการทำร้านบุฟเฟ่แซลมอนก่อนที่เดอะสตรีทรัชดาชั้น 4 ครับ
อ่าฮะ
ตอนนั้นเปิดมาเมื่อ 7 ปีที่แล้วก็เริ่มทำร้านนั้นก่อนแล้วพออยู่ได้สักพักเราก็มีความรู้สึกว่าเราชอบกินดื่ม
อ่าฮะ อ่าอ่า
แล้วก็ไปกินร้านนู้นร้านนี้ก็เลยคุยกันว่าทำไมไม่มีร้านตัวเองวะก็เลยหา location ปุ๊บแล้วก็ได้ตรงนี้ที่เดอะสตรีทเหมือนกันก็เลยได้ดูร้านที่เดียว
อืม อืม ก็ไม่ต้องเดินทางไปมากก็คือยังมีบุฟเฟ่ข้างบนยังมีอยู่ชั้นอะไรชั้น 4ใช่ไหมฮะชื่อร้านว่า
ใช่ครับ เดินทางไปไหน มีบุฟเฟ่ข้างบนยังมีอยู่ชั้น 4 ใช่ครับ เนตะครับ
ถ้าก็เป็นแฟนบุฟเฟ่แซลมอนหรือว่าอะไรเนี่ยก็ต้องเนตะบุฟเฟ่แต่วันนี้เราจะมาตะลุยคิซากายะกัน
ใช่ครับ ใช่เนตะบุฟเฟ่ ใช่ครับ คิซากายะครับ
อันนี้คืออะไรทำไมต้องเป็นตัวยีราฟ
เพราะว่าลูกชายชื่อคิริน แล้วเราก็เลยคิดว่าเราไม่รู้จะตั้งชื่อร้านว่าอะไรเราก็เลยเอาชื่อลูกคำแรกนี่มาเติมกับอิซากายะก็เลยกลายเป็นคิซากายะ
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า
บวกกับคิรินภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันแปลจริงๆแล้วมันแปลว่ายีราฟส่วนลักษณะร้านมันจะเป็นแบบแนวแบบฟิวชั่นนิดๆนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่อิซากายะเป็นสีแดงแต่ด้วยความที่ลูกชายเกิดวันศุกร์ผมก็เลยคิดว่าอ่ะนั่นก็ไหนๆก็เป็นร้านเขาละก็ให้เป็นสีฟ้าไปเลย
เออ ชีวิตพ่อขยับมาดู
พี่พ่อ
ก็โอเคนี่ตรงหน้าเราทั้งหมดนี่คือแบบเตจัดมาหนักมากเลยอ่ะ
นี่คือเมนูแนะนำ ครับพี่
อันนี้คือแนะนำทั้งหมดเลย
แนะนำทั้งหมดเลยครับส่วนใหญ่ว่า
ก็แนะนำเกือบทุกอย่างแล้วนะ
<laughs> ใช่ยังไม่ครบจริงๆถ้าพี่เห็นเล่มเมนูนี่คือแบบเยอะมาก
ชอบกินอาหารญี่ปุ่นอยู่แล้ว
ใช่ครับผมจริงๆผมเป็นคนชอบกินแนวอาหารสไตล์อิซากายะมากกว่าแนวแบบซูชิอะไรเงี้ย
เหมือนพี่เลยนะ ก็เริ่มจากตัวเราแหละเป็นคนแบบชอ่บกินอาหารญี่ปุ่นนะหลากหลายและนี่คือเมนูแนะนำครับทุกค
ใช ใช่ใช่ครับ ใช
นแท้
่
เยอะมากเลยหลักๆก็ยังใช้วัตถุดิบเป็นแซลมอนเนาะ
ใช่ครับ
จากร้านบุฟเฟ่ของเรา
ใช่ครับอันนั้นคือ base เลยในการคิดเมนูครับแล้วก็นอกนั้นก็จะค่อยๆเพิ่มเติมขึ้นมา
อ่าฮะ มันต่างยังไงอ่ะอิคิซากายะกับร้านบุฟเฟ่ข้างบน
ข้างล่างจะมีค่อนข้างมี ingredient ที่แตกต่างมากกว่าจะมีพวกอูนิมีตับห่านมีของที่มันแบบ
ไฮโซโบใหญ่มาหมด
นิดนึงใช่ครับแต่ว่าไม่ได้แบบเยอะมากเพราะว่าคนกินเหล้าคงไม่ได้เน้นแบบกินแพงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อย่างข้างบนก็จะเป็นแนวแบบบุฟเฟ่ก็จะเน้นหลักๆไปที่แซลมอนเนื้อวากิว
เมื่อกี้พูดมางั้นแสดงว่าร้านคิซากายะนี่อาหารจะไม่ได้ราคาแพงมาก
ไม่ได้โดดมากครับ
ไม่ได้โดดมากก็คือคนทำงานวัยรุ่นก็สามารถแบบ
ใช่ครับ ใช่สามารถเข้ามาทานกันได้
มาดูนี่เลยไอหอยตัวนี้คือเป็นหอยนางรม
หอยนำเข้าจากฮอกไกโด
อันนี้ฮอกไกโดพี่สามารถแบบชิมไปด้วยได้เลยป่ะ
เอาเลยพี่เอาเลยลุยได้เลยครับอยากให้ชิมครับ
ก็คือเดี๋ยวเราจะพูดไปแล้วก็ชิมไปแล้วก็คุยถึงเรื่องชีวิตไปด้วยก็ตอนนี้แต่งงานมีครอบครัวมีลูกแล้ว
แต่งงานมีครอบครัวมีลูกหนึ่งคน ชอบพี่ชอบกินหอย
ชอบกินหอย
พี่ชอบกินหอย
เฮ้ยรสชาติมัน fresh มากเลยอ่ะผมชอบน้ำซอส
น้ำหอยอ๋อ
น้ำไม่ใช่น้ำหอยไอเต
ก็พี่พูดอย่างเงี้ยมันหมายความว่าไงทีมงานพี่ยังคิดเลย
น้ำหอยเหรอ
อยู่ๆกินหอยแล้วบอกโหพี่ชอบน้ำอย่างเงี้ย
น้ำซอส
เอาน้ำซอสโอเคซอสพอนซึ
ซอสพอนสึไม่แต่พอนสึที่นี่มันไม่ได้ออกเปรี้ยวสักทีเดียวอ่ะคุณมาปรุงด้วยใช่ป่ะ
ครับ เราทำเองหมดเลยพี่พวกซอสทั้งหมดครับ
ก็คือเอามาในการปรุงรสกันเกิดขึ้นให้
ใช่
มันต่างจากแค่พอนสึที่แบบเป็นขวดธรรมดา
ใช่ครับก็คือต้มเองอ่ะพูดง่ายๆ
เฮ้ย ต้มเองเลยเหรอ
เอา ingredient มาต้มเอง
เหรอ
ใช่ครับ
คุณละเอียดไปถึงขนาดซอสขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับทุกอย่างจดหมดที่มีแบบมีสูตรหมด
แล้วที่ร้านนี้มันจะมีความเป็นแบบฟิวชั่นไทยเล็กๆนะเพราะว่าบางคนถ้าแบบญี่ปุ่นจ๋าเกินไปแล้วมันเหมือนไม่ถึง
ใช่ใช่ใช่ มันเหมือนกับผมอ่ะคือเวลากินอาหารญี่ปุ่นมากๆมันเลี่ยนไงเวลาไปกิน Izakaya ร้านอื่นพอกินได้สักพักมันเลี่ยนแล้วมันเริ่มมัน
เราก็อยากมีเผ็ดๆเปรี้ยวๆอะไรมั่งมันก็ยิ่งจะทำให้เจริญอาหารมากขึ้นนะ
อยากมีเผ็ดๆเปรี้ยวๆใช่ ใช่อีกอย่างลูกค้าผู้หญิงผมเยอะถ้ามียงมียำเนี่ยไปยาว้ยาว
โอ นี่เลยเห็นเลยเมื่อกี้เห็นแวบๆนี่
ใช่แซลมอนยำ
ยำแซลมอนเป็นแบบไทยสไตล์เว้ยโปะด้วยหอมเจียวด้านบนด้วย
ใช่ ใช่ ใช่แล้วก็จะมีแบบพวกแบบทาโกะยำ
ปลาหมึกยักษ์
ปลาหมึกยักษ์อะไรเงี้ยครับ
แซ่บเลยอะ
แซบแซบแซบคือทำรสแบบแซบแซบไปเลยพี่
แซ่บเลยแซลมอนนี่มาจากไหนอะ
แซลมอนมาจากนี่ครับนอร์เวย์ครับ
ก็คือ2สาขาของเราบุฟเฟ่ก็นอร์เวย์
ใช้นอร์เวย์หมดเลยส่วนใหญ่ที่ร้านจะชอบนอร์เวย์ใช้นอร์เวย์เป็นหลักครับเพราะว่านอร์เวย์จะมีลักษณะมันเนื้อรสชาติอร่อยแล้วก็มีมันแทรกแล้วก็มีเนื้อวากิว
ส่วนใหญ่วัตถุดิบที่เตได้มาจากทั้งหมดเลยส่วนใหญ่จะเป็นจากญี่ปุ่นไหมหรือว่า
จากซัพพลายเออร์ญี่ปุ่นหมดเลยครับพี่อย่างตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อวากิวญี่ปุ่นแต่ว่านี่ถ่ายรายการมันจะแห้งไปนิดนึง
เหรอ มันจะแห้งไปแล้วแต่เมื่อกี้เรา insert สวยมากเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่มาถึงเรามันอาจจะพังไปแล้วนิดนึง อันนี้ดีมากเลยอ่ะเพราะว่ามันกำลังดี
มันกำลังดีใช่ครับ
และเนื้อมันคือแบบคราวนี้ขนาดแบบเรา insert ไปแล้วมันเย็นแล้วนะยังเนื้อ texture มันยังดียังนุ่มอยู่เลยอ่ะแต่ถ้ากินใหม่ๆร้อนๆมันจะแบบดีมากเลยเพราะข้างในมันมีความแบบแดงแต่ไม่เลือดอยู่เลย
อร่อยมาก ใช่ครับ
มันจะนุ่มกว่านี้เยอะมากเลยอ่ะเฮ้ยเนื้อดีอ่ะ
นี่เมนูขายดีที่ร้านครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นแซลมอนเลเวอร์ก็เป็นเมนูขายดีเวลามากันแบบเป็นแก๊งเงี้ยครับส่วนใหญ่สั่งกันตลอดเลยเพราะว่ามันทานได้หลากหลายทั้งซูชิทั้งโรลทั้งยำทั้งอะไรเงี้ยอยู่ในที่เดียวเลยอยู่ในเซตเดียวจบ
อืม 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 อันนี้เว้ยพี่เห็นในโปสเตอร์ที่มันต้องมีอันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง
ใช่ อันนี้คือไฮไลท์ใช่ครับเป็น signature เลยอันนี้คือแซลมอนกระทะร้อนครับเราจะใส่ซอสเทอริซอส
signature อันนี้ชื่อเมนูอะไรอะครับ
spicy mayo แล้วก็ครีมชีสแล้วก็ข้างในจะมีฮอนตาเตะโรยอยู่ข้างในแล้วก็โรยด้วยกากเทมปุระแล้วโปะด้วยชีสแนะนำว่าให้ทานให้ตัก
โปะด้วยชีสด้วย หนึ่งคำเลยเหรอหรือ
ใช่ไหมไม่หมายถึงว่าแบ่งได้พี่แต่ว่าเอาซอสเขาอะ
อ๋อให้แบบยียีหน่อยอะ
ยีแล้วก็ ใช่มันจะแบบเพิ่มรสชาติเพราะว่าซอส
มันจะฟินมาก
spicy ของที่ร้านผมจะออกแบบเผ็ดนำนิดๆแล้วมันจะแบบอร่อยเป็นไงบ้างพี่อร่อยไหม พูดพี่
พูดไม่ได้คำใหญ่มากซอสดีมาก
อร่อยอร่อยคือทุกเมนูคิดมาแล้วก็ลองทำแล้วก็ test แล้วก็กินเองอันไหนชอบก็คือออก
ปกติเมโยมันจะเลี่ยนๆนะ
ใช่ครับ
แต่อันนี้มันแบบตัดเผ็ดหน่อยๆ
ใช่กินได้มันจะมีทั้งเอ็นกาวะกระทะร้อนกับแซลมอนกระทะร้อนก็แล้วแต่ว่าลูกค้าเลือกทานแบบไหนไอ้นี้ก็เป็นเมนูขายดีครับคานิมิโซะมันปูตัวนี้ก็ขายดี
เป็นมันปู แล้วก็เสิร์ฟแบบหรูหรานะ
แก้มกับสาเก
โอ้
เข้ากันดี
ไม่ให้เวลาด้วยดูเวลาด้วยนะ
เว ลา5 โมงกันนะพี่
ยัง
<laughs> ได้เหรอ นิดนึง
เนี่ย
<laughs> ร้านกินดื่ม ปิดโลโก้ปิดโลโก้ปิดโลโก้คอนเซปต์เดี๋ยวเสียโอ้
เอาอีกแล้วอ่ะ เอาอีกแล้วเนี่ยไม่อยากทำแล้วนะ Goodboy Joyeat เนี่ย ชน
ไป
ทำไป
ไป
ใส่น้ำเปล่าวะเนี่ย
น้ำเปล่าน้ำเปล่า
โถ่เอ้ยหลอกคนดูอีกแล้ว
<laughs> ถ่ายออกรายการไม่ได้ไงต้องใช้น้ำเปล่าแทน
เอาอีกแล้ว ดูค่ะ
<laughs> ขออนุญาตเติมให้ก่อนเติมให้ก่อนเติมให้ก่อน
เกลียดการเลียปาก โอ้ยไม่ต้องเติมก็ได้แหม
เพื่อกระหายเผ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 ื่อกระหาย
โอ้ ย เป็นคนชอบทำธุรกิจด้วยปะเอาจริงๆแล้ว
ชอบพี่คือพื้นฐานบ้านผมมาค้าขายขายโชห่วยมาก่อนที่บ้านขายส่งออกพม่าแล้วก็กลายเป็นว่าพอมาขายของผมก็ชอบสนุกกับมัน
อืม อืม อ่า อืมอะไรยากที่สุดในการเปิดร้านอาหาร
ผมว่าการบริการคือสำหรับร้านผมอะผมให้บริการเป็นที่หนึ่งแต่อาหารผมรู้แล้วว่าอร่อยแต่ว่าผมอะเอาการอาหารมาเป็นอันดับสองผมจะ
ไม่ อ่าฮะ อ่าฮะ
train พนักงานทุกคนว่าให้ทุกคนบริการให้ดีที่สุดทุกคนต้องบริการให้ถึงใจลูกค้า
อืม ปกติเราจะได้ยินว่า
อาหารต้องมาก่อน
อาหารต้องมาก่อน
ผมเปลี่ยนเพราะผมจากประสบการณ์ผมมันรู้สึกว่าถ้าเราดูแลลูกค้าดีเราใส่ใจลูกค้าเรา enjoy และลูกค้ารู้สึกว่า happy กับการบริการของร้านเราเขาจะไม่ค่อยมี comment เรื่องอาหารแล้วเวลาที่อาหารเรามีปัญหาเราพร้อมที่จะ
อืม
support และดูแลเขาแล้วก็เปลี่ยนหรือว่าทำใหม่ให้เขาอันนั้นคือผมว่าลูกค้าเขาต้องการแค่นั้นอ่ะ
อืม อืม แต่พอเวลาเราแบบบริการดีเนาะเขาก็จะแบบรู้สึกแบบทุกอย่างมันก็เลยดูดีไปหมดเลยอ่ะ
ใช่ครับ อบอุ่น ใช่ ใช่ครับใช่
ก็เป็น concept ที่ดีเหมือนกันนะในการที่แบบว่า
ใช่
concept ที่ตั้งไว้ของตัวเอง
ใช่ครับ
พี่เป็นคนอยากลองทำมากเลยแต่หัวมันไม่ค่อยไปทางธุรกิจเท่าไหร่มันยากเหมือนกันนะเต
ไปก่อนพี่ไป
อ่ะไป
ไปแน่ๆค่ะแก้วนี้
มายังพี่มายังหัวมายัง
พี่ว่าจะเปิดร้าน อะไรแล้วเนี่ยโอ้ยพาลื่นอีกแล้วอะ เฮ้ย
โอเคครับโอเคครับ
ไม่ไม่ก่อนวันละ2 แก้วแล้ว
ตั้งไว้ก่อนตั้งไว้เฉยไว้เฉย
ไม่เอาแล้วนะรายการเนี้ย
<laughs>
ลองมากินนี่ดีกว่าอุ้ยเชี่ยคานี้มิโซะเริ่มร้อนละพอโดนเครื่องดื่มไปแล้วก็จะอะไรก็จะไม่ร้อนละ
คานิมิโซะ
จริงๆอันนี้คือกินสดอย่างนี้เลยหรือว่าควรจะกินกับข้าว
ใช่ครับหรือว่าจะกินกับข้าวก็ได้แล้วแต่เลยครับ
มันเป็น part ไหนของปูอ่ะเป็นมันปูเลยเหรอ
มันปูเป็นมันปูทาราบะ
ที่มันอยู่รอบๆ
มันอยู่ในกระดองปูครับมันปูแล้วเขาก็จะแบบขูดขูดขูดออกมาแล้วก็ใส่ในถุงซีลเอาไว้แล้วก็ส่งมาจากญี่ปุ่น
ขูด เป็นมันปู 100% เลยเหรอ
ใช่ครับ
และอันนี้ต้องมาผสมอะไรปะ
แล้วก็มาตกแต่งใส่น้ำซุปใส่อะไรให้มันเกิดรสชาติของที่เป็นแบบ signature ของทางร้านแล้วก็เอามาทำขายให้มันเกิดความหวานไม่งั้นมันจะแบบขม
แต่กลิ่นมันปูมันจะมีความเป็น signature มากๆอยู่แล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่มันโดดอยู่แล้วเราแทบจะไม่ต้องใส่อะไรกับเขาเยอะครับแต่แค่ไม่ให้มันขมจริงๆอยากให้ชิมที่ซากายะสตาร์ซอสมันละลายรวมกันหมดแล้วพี่แล้วตอนนี้มันจะค่อนข้างพรีเมียมเพราะจะมีตับห่านมีอูนินะครับมีฮอนตาเตะครับแล้วก็มีไข่คาเวียร์ด้านบน
ผมจะชอบ คานิมิโซะ คำนี้มันต้องแพงแน่เลยอ่ะพี่เต
ประมาณ300คำเดียว
บ้าบอ
จริงๆเพราะว่า ingredient แพงพี่
ไม่กูไม่แพง
เอาเหรอไม่แพงเหรอ
ไม่แพงคุณที่คุณบอก ingredient มาทั้งหมดนี่คือมีโฟกามีอูนิมีคาเวียร์ข้างบนป่ะ
อ๋อ ใช่ครับ
คำนี้ถ้าไปร้านดีๆต้องมีแบบ600 500 แต่คุณบอก300ผมก็แอบเซอร์ไพรส์นะว่าราคาดีนะคุณ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ ยียีก่อนพี่ยียีก่อน อ่า อร่อยเชื่อผมร้านผมอะอร่อยทุกอย่าง
ที่เด็ดร้านนี้นะมันอยู่ที่การปรุงรสของเขาจริงๆ
ครับ
เขาทำวัตถุดิบที่มันเหมือนกันทุกร้านให้รสชาติมันแตกต่างเว้ยซอสคือดี
ขอบคุณครับ
บวกกับวัตถุดิบที่มันสดชื่นนะโฟกราอย่างเงี้ยไปโดนอูนิอย่างเงี้ยไปโดนแซลมอนอย่างเงี้ยทุกอย่างมันกัดลงไปมัน
อร่อย พี่พูดดีมากเลยอะขอบคุณครับพี่
สาเกที่นี้มันแก่มากเลยนะ
โชจู
ตอนนี้กูไม่รู้ว่าสาเกหรือกูแก่กว่ากันเนี่ยเอาละพอเริ่มแล้วก็เริ่มมาแล้วไง พอเริ่มมาอะไรแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวเอาฮาได้ฮากันแล้ว
ไม่ได้กินดีไม่ได้กินดี
ได้ฮากันแล้ว พวกโทริทั้งหลายไอ้พวก
ครับยากิโทริ
ยากิทั้งหลายไอ้พวกแบบปิ้งย่างปิ้งย่างที่นี่มีปิ้งย่างอะไรบ้าง
ครับ ก็โอ้เยอะพี่ประมาณ 70 มี
มีตูดไก่ป่ะ ตูดไก่ปิ้งก็มีเหรอคือวัตถุดิบมีหลากหลายไม่ใช่มีแค่ไก่
ใช่ครับ ไม่ได้มีแค่ไก่มันก็จะมีเนื้อวากิวมีไส้
ผมเห็นนี่ไส้ อันนี้ไส้อะไร
ไส้หมู
อันนี้เขามาเสิร์ฟนานแล้วนะ เริ่มเหนียวแล้ว
เริ่มเหนียวอ่ะมันไม่ร้อนใช่
เพราะว่ากินเสิร์ฟไม่นาน เนี่ยถ้ามันมาใหม่ๆนะแจ่มเลยเพราะว่ารสชาติคือดีเลยอย่างนี้มันมาเป็นเซตเป็นคอร์สไหมครับหรือว่าเราสั่งเป็นจานได้
อันนี้ไอจานนี้คือเป็นเซตครับหรือว่าถ้าสมมติลูกค้าที่มาทานจะสั่งเป็นไม้ก็ได้ครับเริ่มต้นที่ไม้ละประมาณ25 บาท
ที่คุณทำนั้นกำลังอะไรฮะลินอะไรฮะโชจู
ไม่ใช่พี่อันนี้เป็นซุกี้ยากิครับเวลาแบบ
เป็นเนื้อเป็นหมู
ดื่มแล้วเริ่มกึ่มๆอยากได้อะไรร้อนๆเราก็มีอย่างเช่นตอนนี้
ร้อนๆ ใช่ ดีมากเลยอะคือแบบมันเหมาะกับการมา hang out เนาะ
ใช่ครับแล้วก็แบบพอกลางคืนก็มีดนตรีสดอย่างเงี้ยพี่ชิล
ตี 2คุณแล้วร้านก็บอกว่าไม่ต้องไปเสี่ยงกับ PM 2.5
ใช่
เพราะอยู่ในห้าง
อยู่ในห้าง แล้วก็นั่งได้ยาวๆจริงๆแล้วผมมาตั้งไว้ที่ตี
<laughs>
2แต่ถ้าสมมติว่าลูกค้าชิลหรือว่าอยากไปต่ออย่างเงี้ยครับก็จะบอกเด็กไว้เลยว่ายาวไป
แต่เราไม่ได้ขายเหล้าแล้ว
เราก็ไม่ได้ขายเหล้าแล้ว
ก็คืออยากกินก็สั่งไปก่อนเที่ยงคืน
อยากกินใช่ใช่ใช่เคยอยู่นานสุดก็คือนอนอยู่ที่ร้านเลยคนญี่ปุ่น
เหรอ
ใช่ครับ
มันต้องเพียบมากอ่ะ คนที่สองคืออาจจะพี่นะ
<laughs> แล้วก็มีดาราเกาหลีมาทานที่ร้านชาอึนอูใช่ครับมาทานที่ร้านใช่ครับ
อ๋อเขามาใช่ไหมเห็นโพสต์อยู่บอกว่าขอบคุณนะถ้าแบบทำอะไรขาดตกบกพร่องไปก็ขอโทษก็โชคดีนะถือว่าเปิดร้านอาหารแล้วมีแบบซุปตาไอดอลเกาหลีมา
ใช่ ใช่ใช่ คือเขามีความรู้สึกว่าร้านผมค่อนข้าง private แล้วมันอยู่มุมสุดลึกสุดแล้วก็รถตู้เขาเนี่ยสามารถเข้าทางช่องสูบบุหรี่ได้เลย
เขาก็ออกตรงนี้เลย
เขาก็เข้าออกตรงนี้ได้เลยแล้วก็ตรงหน้าร้านก็ปิดแล้วก็เป็น private party ของเขา
เฮ้ยเดือดแล้วซุกี้ยากี้
เออ
อ่ะเต
เติมน้ำต่อ <laughs> เกี่ยวอะไรพี่
เติมน้ำหน่อย
เป่าปากแล้ว
เห็นอย่างนี้นะ
เขากินเก่งเหมือนกัน
กินจนหลับอ่ะไม่หลับไม่เลิก
ล่าสุดสงกรานต์เล่าไปสิ ไปคลินิกไปดูดสิวไปแบบทำนู่นทำนี่
ใช่ไปเจอกัน
ยืนคุยกับไอ้เตแผลเต็มแขนเป็นรอยเต็มไปหมดเลยเราก็คิดว่าแบบแม่งต้องหมาไปกัดมันต้องแบบอะไรแน่ๆ
ใช่ ใช่
เฮ้ยเตไปทำอะไรมาว่าแขนมึงเต็มแขนเลยมึงตอบว่า
ง่วงก็เลยนอนตรงที่ต้นเข็มข้างทางไปเลย
ไป RCA มา
เฮ้ยพี่มันสบายนะ
ไปเจอต้นไม้กินคนมา
พี่ไม่เคยนอนเฮ้ยมันสบายจริงๆ
แหมอยากเอารูปอินเสิร์ตที่ให้ดูเมื่อกี้
ไม่ได้
สมกับเป็นเจ้าของร้านอาหารกินดื่ม
ใช่ครับผม enjoy ไปหน่อย
อันนี้ก็คือสุกี้ยากิที่เป็นแบบเนื้อ
สุกี้ยากิ ใช่ครับ
มีหมูด้วยใช่ไหม
มีครับมีหมูมีไก่มีปลา
ก็มีทั้งหมูทั้งเนื้อ สุกี้ร้อนๆ
กินร้อนๆให้
แล้วนั่นแกกินแล้วเหรอเบื่อไหมเปิดร้านอาหารของตัวเองแล้วก็กินประจำอะไรอย่างเงี้ยเคยเบื่อมั้งไหม
ผมกินข้าวมาแล้วไม่เบื่อผมกินได้ ไม่เบื่อ เบื่อไหมก็มีเบื่อบางเมนูแต่ผมก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยพี่
เพราะว่าเมนูมีเยอะมากเราก็จะกินอยู่ในเงี้ย
มีเยอะมาก ใช่ครับ
เหมือนเป็นการลองรสชาติอาหารคุณภาพของตัวเองไปด้วยป่ะ
ใช่บางวันก็ค็อกเทลบางวันก็ไฮบอลบางวันก็เบียร์
อาหารสิหาอาหารสิไฮบอลมีด้วยเหรอ
อ้าว มี
เฮ้ยตายแล้ว
อ้าวอ้า
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอเต้ไม่เอา
ว อ้า
เต้
วอ้าวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เฮ้ย เนี่ย
เป็นคอนเทนต์เป็นคอนเทนต์พี่
คนจะมองยังไงอะ ตายแล้วมาร้านกินดื่มไม่จำเป็นจะต้องมากินไม่ต้อง
ไม่ต้อง
พูดอะไรเนี่ย
ไม่ต้องดื่มก็ได
ไม่ต้องดื่มก็ได้ก็คือมากินก็ได้ใช่อย่างเงี้ย
้ กินให้ครบสูตร
ก็ใจมันชอบเธอที่รัก
<laughs> เมื่อกี้ไปสั่งไฮบอลมาจริงเหรอ
ไฮบอล
ไม่เอาแล้วไปเอา หมดนี้แล้วพอแล้วนะ
ไม่ได้ค่ะเขาสั่งแล้ว
ตามฟังไปเรื่อยๆพี่กินแบบบุฟเฟ่ต์ไม่รู้ตัวเหรอ
ไม่ไหว ที่นี่ก็มีบุฟเฟ่ต์เหรอร้านนี้
มี399แอลกอฮอล์เต็มที่
จริงเหรอ
จริง
399นี่คิดเป็นลักษณะไหนคือ
ต่อหัวหัวละ399
จำกัดเวลา
จำกัดเวลา 100 นาที
2 ชั่วโมง ชั่วโมง 40สั่งไปเลยอยาก
ชั่วโมง 40 สั่งไปเลยเต็มที่ไม่แต่ไม่ถึงว่าดื่มแก้วหนึ่งหมดแล้วค่อยสั่งนะ
ก็คือเบียร์ก็ได้ไฮบอล
มีเบียร์มีไฮบอลมีรีเจนซี่มีโชจูมีสาเก
ถูกไหม ก็ได้หมดเหรอแต่ดื่มเหล้ามันก็ไม่ดีหรอกเพราะว่ามันก็มีขายเป็นเวลาเราก็ต้องอยู่เมืองพุทธเนาะจริงๆดื่มเหล้าไม่ดีไม่ได้นำเสนอแต่399ชั่วโมง
ใช่ แล้วก็ไฮบอล ใช่ โอ้ตายแล้ว
กำลังจะบอกว่าตรงนี้ตัดออก
40
<laughs>
เอาไปตัดติ๊กลง TikTok
แต่จริงๆเราไม่ชอบ
เราไม่ได้
เราไม่ชอบ
คือมาเจอน้องอ่ะ
อ่
ใช่
มาเจอน้องบางทีกันเจอกันแล้วมันไม่คุยไม่ลื่น
า อ่าอ่า
ก็เลยต้อง
นะพอคุยแล้วหลายคนเป็นงี้นะ
ใช่ใช่ <laughs> ก็จะลื่นไปเรื่อยๆ
ก็ลื่นไปเรื่อยๆเรียกแท็กซี่กลับไม่ไกล
อ๋อ
แค่นั้นเองลื่น กลับถึงบ้านยิ่งลื่นใหญ่เลย กลับถึงบ้าน6 โมงเย็นกู ลิ้นพันกันแล้วอ่ะพูดภาษาอังกฤษเก่งขึ้นมาเลยอ่ะมึงคิดดู
ผมว่าเคยดูแลลูกค้าที่ร้านอะ
ว่าเมียจะจับผิดไหม อะไรครับ เฮ้ยพูดไปเล่น อะไรนี่ไม่ได้สั่งนะ อันนี้ของพี่เต้นะอาริงาโตไซมา
อาริกาโต กัมปา
ไป
ไปพี่ไปร้านพี่เพชรพี่เพชรดูแลพี่อย่างนี้หรือเปล่า
กูไม่กินเลย
<laughs>
เขาชวนกูเลยแต่กูแบบขออนุญาต
พลาดมากเลยนะร้านพี่เพชรอร่อยมาก
เที่ยงมึง
วันนั้นต้องกลับไปดูลูก
ใช่นี่ก็ต้องกลับไปดูลูกกันเนี่ยเดี๋ยวเมียไม่อยู่
อ๋อ
เมียไม่อยู่ก็เลยกินได้อะไรวะ เอาอีกแล้ว รสชาติดีนะ
รสชาติดี
อาหารเหรอคะ
ดีด้วย
ดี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 
แต่ถ้าบริการดีอาหารมันก็จะดีขึ้นไปอีก
ดี ถูกต้อง
ลูกค้าก็จะประทับใจ
happy ประทับใจ
เปิดทุกวัน
ทุกวันพี่
จันทร์ถึงวันอาทิตย์แต่ไม่มีดนตรีวันอาทิตย์ถึงวันอังคาร
คือ ใช่ร้านผมจะมี2ช่วงเวลาตอนเช้าก็คือตอน
ครับผม
11 โมงครึ่งจนถึงบ่าย 3จะเป็นร้านเซ็ตสตาร์ทประมาณ80
อืม
บาทถึงประมาณ100ไม่เกิน200อะไรเงี้ยพี่อันนี้คือร้านเซ็ตแต่ว่าจะเปิดแค่วันจันทร์ถึงวันศุกร์
อืม อ่าอ่า อ่า อ๋อโอเคเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ขาย
เสาร์ที่ไม่ได้ขายครับแล้วก็เปิดอีกทีตอน 5 โมงเย็นถึงตี 2ของทุกวัน
ดูดิ
ยาวไปยาวไปยาวไป
ยาวไป เนี่ยมันมาอีกแล้วเนี่ย น่ากลัวมากเลยเด็กสมัยนี้
เราจะฝืนไหมคะเรา
เออ
ถ้าเราจะดื่ม
ไม่คือจริงๆถ้าการดื่มอย่างเงี้ยพี่ต้องไปพี่อย่ากัก
มันต้องไม่
พี่กักอ่ะ
บอย
คือพี่เคยถ่ายรายการกับผมที่เขาใหญ่พี่ไม่ใช่คนแบบนี้นะ
มึงมีลูก นี่กูได้อะไรมั่งเนี่ย
อ่ะชนค่ะพี่ก็บอกชน
เชิญค่ะ
จะจบคลิปอยู่แล้วกู
ค่ะชน
เชิญค่ะนี่อันนี้คือคอน
ได้อะไรมั่ง
ชน
เทนต์ค่ะ
ชนเราจะปิดรายการไงวะพี่
ใช่เนี่ยมารยาททางสังคมนะฮะก็คือถ้าเขาแบบหยิบยื่นโอกาสอะไรมาให้เราแล้วเราก็รู้สึกว่า
ครับ อ่ะหมดแก้
เอาไว้
ว
กูไม่บ้าชีขนาดนั้นบ้าบอโอเคครับก็นี่คือแบบสนุกสนานกันแบบ
อ่ะสนุกสนาน
เล็กๆน้อยๆนะฮะก็คิซากายะ
จำลองเราแค่จำลองบรรยากาศ
จำลองบรรยากาศก็คือว่า
ใช
แต่พูดเล่นสนุก
่ใช่
คิซากายะก็เป็นแบบร้านกินดื่มเป็นอาหารญี่ปุ่นนี่เลยอาหารแบบหลากหลายเยอะแยะมากมายให้ได้ลองทานกันนะฮะแล้วก็
กินดื่มสนุกสนาน ใช่ใช่ ใช่
มีเครื่องดื่มเยอะแยะมากมายเลยที่สำคัญราคาดีเว้ย
ราคาดีครับ
ราคาดีคือมีทั้งบุฟเฟ่ต์อย่างที่พูดไปแล้วแล้วก็ใครจะเลือกทานอะไรหรือว่าอะไรก็เอาเลือกตามที่ตัวเองชอบ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
เต็มที่ได้เลย
เต็มที่ได้เลย5 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนในการสั่งเครื่องดื่มแล้วก็หลังจากนั้นสั่งไว้ก่อนแล้วก็อยู่ถึงตี 2
ใช่ครับ
มีอะไรเพิ่มเติมครับเชิญ
ก็อยากจะขอฝากทุกคนนะครับกับร้านคิซากายะนะครับร้านผมอยู่ที่เดอะสตรีทรัชดาชั้น
เตชิน
B นะครับก็มาสนุกสนาน enjoy เต็มที่กันได้เลยนะครับยินดีพร้อมบริการทุกท่านนะครับแฟนๆของพี่บอยก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ
ได้เลยนะฮะ
มีส่วนลดไหมคะแฟนแบดบอย
มีส่วนลดครับบอกมาเลย
เราจะโพสต์เดือนพฤษภาเนาะ18 2 อาทิตย์นี้ถ้ามาจาก Bradboy
ถ้ามาจากแบดบอย
10% ไหม
10%
อาหารใช่ไหมอาหารอย่างเดียว 10%
ใช่ครับ ยังใช่ครับ
แต่ต้องมาบอกนะว่ามาจาก Bradboy
ใช่ครับ
โอเค เยี่ยมมากวันนี้ขอบคุณมากเตชินขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณทีมงานทุกคนครับ
ฝากติดตามผลงานน้องด้วยนะครับแต่จริงๆแล้วน้องก็มาทางธุรกิจซะส่วนใหญ่
ใช่ครับ
คนเราเลือกเส้นทางชีวิตไม่เหมือนกันเนาะบางทีอาจจะอยู่ในวงการบันเทิงมาอยู่จุดหนึ่งแต่ถึงเวลาแบบก็เลือกทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ
ครับ ครับ
นี่เป็นอีกหนึ่งคนที่ก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจของตัวเองเหมือนกัน
ขอบคุณครับพี่
ขอให้ธุรกิจตัวเองเนี่ยเจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆนะครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณสำหรับวันนี้ฮะ Goodboy Joyeat ลาไปก่อนนะครับทุกคนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
แถแด
บาย
คำไป
บาย
อะไรวะเนี่ยกูเนี่ย